เราควรต้องจับมือกันตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างอนาคตไทย
รายได้ของการท่องเที่ยวนะครับในปี 2000 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ เหลือประมาณ 10% นะเอา inbound บวก outbound รวมกันเหลือประมาณแค่ 10% คือจาก 3 ล้านล้านบาทเหลือประมาณ 3 แสนล้านบาทนั่นคือเป็นธุรกิจที่ติดลบ 90% นะครับถ้าถามในจำนวน outbound นะครับ เราเหลือนักท่องเที่ยวอยู่ 1.07% นะครับจาก 40 ล้านเหลือ 428,000 โดยประมาณ นะครับ 428,000 นั่นคือจำนวนนักท่องเที่ยว inbound ที่เกิดขึ้น นะครับนักท่องเที่ยวไทยยังคงมีอยู่บ้างนะแต่ลดลงไปมากกว่าครึ่งนะเพราะมีการเปิดปิดประเทศแล้วก็จำนวนรายได้ต่อหัวต่อคนต่อทริปเนี่ยนะครับ มันก็ลดลงจากประมาณ 5,000 กว่าบาทเหลือประมาณไม่เกิน 4,000 บาท นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ในปีที่แล้วถามว่าแล้วในปีนี้เกิดอะไรขึ้น นะครับก็มีการผ่อนคลายมาตรการนะครับในการ เปิดประเทศนะครับ ทุกๆเดือน นะครับทุกเดือนจะมีมาตรการอะไรที่เปลี่ยนไปที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับเราคุยกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในภาคเอกชนหลักๆเนี่ยนะครับว่า คิดว่าเท่าไหร่ถึงจะอยู่รอด นะครับ ก็ตัวเลขนะครับ12 ถึง 16 ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง redesign ว่า ใช้วิธีการทำงานใหม่คือตั้งเป้าเลยปักหมุดว่านี่คือเป้าหมายที่ต้องทำ
12 ถึง
สร้าง
16 นะครับ
balance นะครับ 12 ถึง
ครับ
16 นะครับเรื่องที่ 2 คือ redesign ในเรื่องของ balance ของ natural กับ man made เนื่องจากว่าเดิมทีเนี่ย เรามีทั้ง over tourism และ under tourism ในประเทศเดียวกัน แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ over มากๆนะครับแหล่งท่องเที่ยวชุมชน แหล่งเที่ยวในเชิงของแม้กระทั่งเรื่องของ wellness ยัง under นะครับเรามา redesign กันดีกว่า นะครับทำ balance ให้รายได้ การใช้ทรัพยากรเหลือสักครึ่งหนึ่งได้ไหม นะครับมาทำ man made มาทำ man service กัน ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะเรื่อง redesign ในเรื่องของ ทั้ง demand supply นะดีไซน์ในเรื่องของ natural man made นะแล้วก็ดีไซน์ในเรื่องของ ความ balance ของเล็กใหญ่นะผมพูดเล็กใหญ่คือเล็กใหญ่คือทั้ง ธุรกิจขนาดเล็กธุรกิจขนาดใหญ่ เมืองเล็กเมืองใหญ่นะครับตอนนี้เราต้อง redesign เกลี่ยให้มัน balance กันทั้ง 3 มิติให้ได้มากที่สุด นะครับถ้าเราทำตรงนี้ได้เสร็จเนี่ย โอกาสที่ผุดขึ้นมานะวันนี้นะครับ megatrend ต่างๆที่เกิดขึ้นคืออะไร ผู้สูงวัย นะครับสุขภาพ นะครับเรื่องของดิจิทัลนะครับเรื่องของ shift of power เรื่องต่างๆนั้น มันทำให้ประเทศไทยนั้นมีโอกาสเยอะมาก นะถ้าเราทำให้มันได้ นะครับผมก็เลยคิดคำเอาไว้เป็นคำว่า future ครับอาจารย์ อันดับแรกคือเรื่อง finance นี่แหละเรื่องเงิน เรื่องที่ 1 คือเรื่องของกู้แน่นอนนะครับให้เข้าถึงได้ อันที่ 2 คือ grant นะ grant คือให้เปล่าแบ่งมีเงื่อนไข แล้วก็สุดท้ายคือ VC จำเป็นที่ต้องทำนะครับ ถ้าเราเข้าไปจอยให้หมดเลยนะจอยเป็นได้เป็นร้อยโรงเลยนะครับ แล้วนำเทคโนโลยีใส่ให้เขานำผู้บริหารระดับมืออาชีพใส่เขา นำตลาดใส่เขาใช้เวลาไม่เกิน 2 ปี 3 ปีเนี่ยเขามีโอกาสที่จะซื้อคืน หรือจะ happy ที่อยู่ใน chain นี้ก็ได้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่อง F คือตัว finance and fund นะ
Finance ครับ Finance and Fund ครับ
นะครับตัว U แน่นอนครับ อันที่ 2 ที่ได้รับ request มาจากทั่วทุกจังหวัดเลยนะครับ ก็คือเรื่อง upskill reskill
Upskill
นะครับ upskill reskill บวก mentor เนี่ยนะครับอย่างที่พี่จูนพูด เราอยากได้คนที่ผ่านการเป็น SME มาแล้วแล้วเติบโต นะครับเป็น role model เลยขอสัก 100 คน นะครับเพราะว่าเขาจะรู้วิธีแก้วิธีที่จะแบบ ไหล
อืม
ธุรกิจมันไม่มีตามตำรานะถึงเวลามันมีเรื่องนี้เรื่องนี้นั้นคิดแป๊บนึงเราพอจะแก้ไขได้
ครับ
มีระบบ mentoring นะครับแล้วก็ upskill ไม่ใช่ให้แค่ความรู้ แต่ว่าต้องให้ประสบการณ์ แล้วก็ให้แนวคิดแบบต่อเนื่องด้วยครับอันที่ 3 แน่นอนเรื่อง tech นะครับเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่เราถูก disrupt ในคลื่น นะฮะลูกที่1นะครับตัวเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเราอยากให้ได้ระดับที่ มากกว่าทาง depa ทำ นะครับ depa ทำได้ดีแล้วในสองสามเรื่องเรื่องให้การเรื่องให้ voucher เรื่องให้ transformation fund นะครับแต่ว่าผมมองว่ามันต้องใช้งบประมาณอย่างน้อยนะครับ รายละประมาณ 100,000 ถึง 200,000 นะครับแต่มีกลไกในการเอาเงินคืน
อืม
นะครับเมื่อเขาได้กำไรมากขึ้น นะครับกองทุนทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นการที่โยนเงินเปล่า เพราะสุดท้ายสมมติเราตั้งไว้แสนล้าน ผ่านไป 3-4 ปีมันอาจจะกลายเป็น150,000 200,000 ล้าน
อืม
ถ้าเราบริหารจัดการได้ดีนะครับ ข้อต่อมาตัว U นะครับ Unique Product นะครับ and Target Customer นะ คือโจทย์ที่สำคัญในวันนี้นะครับ อย่างที่พี่จูนได้พูดว่าหลาย ๆ คนท่องเที่ยวเอง SME เองจริง ๆ แล้วลักษณะคล้าย ๆ กัน นะครับ เดินมาบอกว่าหาสินลูกค้าไม่มีบ้างอะไรต่างๆ ผมยังอยู่ในกลุ่ม ผมจัด Clubhouse ทุกวันเสาร์ยังมีกลุ่มก็เรียกว่าท่องเที่ยวสวนกระแส
อืม
ที่บอกว่าโอ้วันนั้นมีรายได้เดือนละ1 ล้าน วันนี้มีรายได้เดือนละ100 ล้านก็มี
โอ้
นะครับบางคนเพิ่งโดนไล่ออกจากการเป็นทำงานสายการบิน วันนี้มี 50 สาขา นะครับมีเยอะแยะมากมายที่เราถอด เขาก็จะมีวิธีเหมือน growth hacking ที่มันเป็นสูตรสำเร็จ นะครับ แต่ว่า หลายคนคิดไม่ถึง นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นหลาย ๆ อย่างเนี่ยเขามีอะไรบ้าง ต้องมีจุดขายที่แบบ unique มาก ๆ มีความเชี่ยวชาญ นะครับเล่าเรื่องเป็นนะใช้ศิลปะเป็น นะครับใช้เทคโนโลยีเป็นใช้อินฟลูเอนเซอร์เป็น มันมีอยู่ไม่แค่ไม่กี่เรื่องครับ ที่จะทำให้เขาลุกขึ้นมาได้นะครับ แต่สำคัญคือต้อง redesign ตัว customer persona ก่อน ว่าจะขายใครขายอะไร ขายวัยไหน ขายคนที่สนใจเรื่องอะไรนะครับ R เนี่ยสำคัญมากพอเรามีสินค้าแล้วนะครับ ณวันนี้เราผมขออนุญาตใช้คำศัพท์ที่อาจจะไม่เคยมีใครใช้นะครับคำว่า responsive marketing นะครับ
Responsive
เราชินอาจจะเป็น responsive เว็บไซต์ใช่ไหมฮะเปิดด้วยเครื่องมืออะไรปุ๊บมัน responsive ตามเครื่องมือที่เราใช้ณวันนี้ marketing ไม่สามารถวางแผนเป็นปี วางแผนเป็นเดือน วางแผนเป็นวัน <laughs> ได้ครับผมทำโรงแรมเนี่ยผม response แบบ real time นะห้องเหลือ 10 ห้องผมตึ๊ดตึ๊ดนิดนึงส่งเข้าไปขายได้วันนี้ได้มาอีกสัก 5-6 พันก็ยังดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นคือการวางกลยุทธ์การตลาดแบบ responsive เลย นะครับรวมถึงเรื่องของ Metaverse นะครับจะเป็นหนึ่งใน เครื่องมือที่สำคัญในการ ยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย นะฮะทั้งอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเลย
Metaverse นะครับ
นะครับก็ใส่ทั้ง responsive and metaverse marketing นะครับแล้วตัวสุดท้าย นะตัว E นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น extraordinary booster <laughs> นะ คือต้องขอ booster ที่ ไม่เคยทำ นะครับอย่างคอนเซปต์ growth hacking คืออะไรเรา ทำไงให้คูณ3ใช่ไหม เนี่ยเดือนนี้เดือนที่แล้วเราคูณ3ไปแล้ว quarter นี้เขาเราต้องการคูณ3คูณ3ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งระดับผู้ประกอบการระดับไมโครเองระดับ macro เองก็เหมือนกันนะครับจะต้องทำสูตรต่างๆที่เหมือนเติมทั้งกระสุนและกระแสในเวลาเดียวกัน
ควรต้องจับมือกันตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างอนาคตไทย